So you kissed a girl just 'cause you wanted to. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. You think you're young and smart, got no responsibility in this world. But if you're young and smart, you should know better. Don't get laid back.
ก็เหมือนเดิมทุกวันนะคะ ได้เวลาทำงานกันอีกแล้วค่ะ เช้ามาก็เดิมๆค่ะ แต่ละวันนี้คือมันก็เป็นเหมือนกับชีวิตปกติทั่วไปของคนทั่วๆไปนะคะ ที่แบบว่าบางคนก็แบบตื่นเช้ามาส่งลูกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตบีมันก็ประมาณนั้นค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะต่างไปหน่อยที่ว่าทำงานอยู่ที่บ้านก็จะแบบ เวลาจะค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ ไม่ต้องแบบเป๊ะๆไม่ได้เข้างานบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็มาคิดดูว่าตัวเองอาจจะเป็นคนทำงานบริษัทนี่คงจะแบบยากเหมือนกันนะคะเนี่ยแม้ว่าจะเคยทำแค่ช่วงเวลาสั้นๆมากๆประมาณแบบอาจจะไม่ถึงเดือนนะคะงานบริษัทเนี่ยอยู่ในขั้นแบบเรียนรู้งานด้วยแล้วก็แบบว่า ออกมาไปญี่ปุ่นซะก่อนนะคะเลยยังไม่ได้เรียนรู้วิธีการทำงานอะไรในบริษัทเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการทำงานของบีก็เป็นอะไรที่แบบว่า ตามสไตล์ฉันมากค่ะ ร้านเราก็เป็นแบบง่ายๆสบายๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่ารับรองถึงแบบความซื่อสัตย์เพราะว่างานนี้มันต้องใช้ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะคะแล้วก็ รับผิดชอบแน่นอนค่ะสั่งของมาแล้วรับรองได้ของหรือถ้าไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรก็รับผิดชอบทุกอย่างค่ะ อาหารว่างวันนี้นะคะก็จะเป็นขนมต้มค่ะเอ๊ะหรือว่าเขาเรียกว่าอ๋อข้าวต้มมัดค่ะข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดที่สั่งมาวันก่อนนะคะเดี๋ยวจะลองแกะชิมดูค่ะ เนี่ยนะคะของอะไรที่แบบอยู่เมืองไทยเราเคยกินได้ง่ายๆนะคะ มาอยู่นี่กลายเป็นของหายาก แบบว่าแพงเราก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนไม่เคยสนใจกินนะคะมาญี่ปุ่นอยากกินทุกสิ่งที่เป็นไทยๆค่ะ แกะออกมาก็แบบดูน่ากินนะคะอันนี้เป็นไส้กล้วยค่ะ คือเขาทำแบบแช่เย็นแช่แข็งมานะคะเราก็แค่เอาไปเข้าไมโครเวฟจนกว่ามันจะนุ่มค่ะก็จะแบบออกมาเหมือนใหม่เลยค่ะแบบสดๆเลยเหมือนเขาทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆค่ะ อันนี้นะคะข้าวต้มมัด in Japan นะคะ อื้อหืออร่อยมาก หอมนุ่ม หวานมัน
Nah, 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 nah. That's not as cool as you think.
ช่วงนี้แบบอากาศเริ่มจะดูเย็นขึ้นมาหน่อยนะคะ ไม่ร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเด็กเขาจะว่ายน้ำนะคะ เราก็มาเตรียมสระให้เขากันค่ะ
So you kissed a girl just 'cause you wanted to. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. You think you're young and smart, got no responsibility in this world. But if you're young,
น้ำเย็นเหรอลูก เดี๋ยวตอนนี้มันยังเย็นอยู่ เดี๋ยวพอหนูลงไปหนูก็จะอุ่นเอง จะยังไม่ชินไง ดีนะวันนี้มันไม่ร้อนมากเนาะ แดดไม่ค่อยออกเลย
Rules. I bet your parents are worried sick. That's not as cool as you think. Not as cool as you think, yeah. Na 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 na.
นี่เมล็ดนะคะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บเมล็ดกับลินะแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเตรียมเอาไปโรงเรียนค่ะ
何をしてんの？
เดี๋ยวเรามาเก็บเมล็ดกันลูก
今日？
วันนี้จะเก็บไหมล่ะ ก็ได้แล้วแต่หนูนะ เก็บเลยก็ได้เพราะว่ามันหมายว่ามันเกิน20 เม็ดแล้วแหละ นี่มาม่าเอาขนมมา เดี๋ยวขอแกะชิมก่อนนะ เดี๋ยวพวกหนูก็กินได้ เป็นขนมรสกุ้งอิเซะนะคะ ซึ่งเป็นกุ้งที่แบบดังที่นี่ค่ะ เป็นกุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ หน้าตาก็โปเตโต้ธรรมดาค่ะ รสชาติอร่อยมาก นี่เราเพิ่งมือเปียก อร่อยมาก รสกุ้งเข้มข้น อร่อยคะ อร่อย มือเปียก หนูมือเปียกอ่ะ รสกุ้งอิเซะเลยนะ เข้มข้น เอ้ยเหมือนปลาเลยอะลูกอ้าปากรออาหาร <laughs> อันนี้นะรับอาหารค่ะเป็นลูกปลาแอบมาหาน้องเด็กเมื่อใหม่ยังไม่เห็นนอร์แมนเลยอะว่าเขาแบบลืมตาหรือยังโอ้ยพวกหนูมาหาทีไรก็มัวแต่นอนกินนมอะคะนี่โนล่ากับใครนอนอยู่ข้างหลังเอ่ยน่าจะเป็นนาเนียหรือเปล่าคะนาเนียตื่นแล้วใช่ไหมอะนอร์แมนนอร์แมนลืมตาแล้วครับครับร้องเก่งด้วยเนาะโอเคโอเคไปหาคุณแม่หนูกันหนูเอาออกเลยก็ได้ลูกหรือเราจะปิดเลยไหมอะปิดสระเลยไหมหรือจะกลับมาอีกปิดเลยเนาะก็ไม่เล่นแล้วใช่ไหมมาจะถอดปลั๊กออกแล้วแต่ถอดปลั๊กออกเลย
Half past two. Only because you came home when you wanted to.
ไปลูกขึ้นรถค่ะไปคุมง
You think you
ส่งเด็กไปเรียนคุมงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปที่แมคโดนัลด์ค่ะวันนี้เป็นวันที่เด็กเขาจะต้องอยากกินแม็กนะคะเดี๋ยวไปซื้อให้เขากันแล้วก็กลับมารับค่ะมาถึงอีออนแล้วนะคะที่เดิมๆค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อแม็กกันเลยแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยค่ะวันนี้แบบรีบนิดนึงนะคะ
I bet your parents are worried sick. That's not as cool as you think. Not as cool as you think, yeah.
เราก็มาซื้อสเต็กให้ป้าป่านะคะ
Don't get laid back, 'cause you're not that cool. Don't think you're safe and sound walking round breaking rules. I bet your parents are worried sick. That's not as cool as you think. Not as cool as you think, yeah.
นี่กลับมาบ้านนะคะ เพราะว่าป๊าป๋าเขากลับมาแล้วค่ะ ก็เลยเอาข้าวมาให้เขาแล้วเดี๋ยวไปรับเด็กๆที่คุมงกันต่อค่ะ นี่คู่ไหนลูกได้ของเล่นอะไรอ่ะ เอ๊ะมา อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ของนี่นะล่ะคะ อ๋อ เป็นกล้องถ่ายรูป ถ้าเรา อ้าว ไม่ใช่กล้องถ่ายรูปหรอกเหรอ เอ้านึกว่ากล้องถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็น choco banana pie นะคะ น่ารักอ่ะ เป็นชิสกะจัง
She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. 2:30. Only because you came home when you wanted to.
อันนี้นั้นลอง กดสิลูก อ๋อ ก็จะเหมือนโดราเอมอนใส่หมวกค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อืม ใช่
これもうみんな使わなくなったの？
อัมมารีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องออกไป Family Mart ก่อนนะคะ ไปจ่ายบิลค่ะ ลีนาขอไปด้วยนะคะ เผื่อได้ขนมอะไรเงี้ยค่ะ เอาอะไรลูก มาขอดูขนมอันเดียวนะ แล้วก็ไอติมหมดแล้วนะคะ ต้องซื้อไอติมเพิ่มอีกแล้วค่ะ กินกันเก่งมาก ทั้งพ่อทั้งลูก
朝ごはん。アイス。これアイス。
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่